สบายสบายดีพี่น้องน้องวีมานพี่เนาะห้ามติดจักรยานกับน้องวีไปได้เฮ็ดป่วงโอ้ยนักเล่กจันทร์สามสี่โตน้องวีอย่าเฮ็ดป่วงก็สั้นอาสิภามาเก็บนำกันว้าเฮ็ดป่วงน้องวีน้องวีกับมานเนาะมานเป็นเฮ้ยน้องวีเนยไม่เสียจักรยานเาถิ่นซะก่อนเนาะตอน เอาตะเก็บให้ตัวก่อนพี่น้องอืม,รรมข้าขบาุบร,บรมีเสียมนะถอนเอาเลยขาก็ถอนเอาแบบนี้แนะเนาะข้าถิ่มไม่แสบไปก่อนเนาะเมื่อไรข้าึงมาหาไม่แสบเนาะไปหาหล่อเฮ็ดก่อนแนวนี้โอ้ยมาเอาของเอาอนของเก็บเป็ดแก่มาตุจจักรอืม Uh -huh. Nó mịt cả mán Trời ơi, phía nọ này Có ở bên đại bỏ hết Nó mịt cả mán mán บ um er mm ักหนอยกดเสียมไปปฏิทีนนะคนมาติดกันนะคนกับเฮ้เสียมแล้วอมนีงขะก็ม

เห็ดปูเถากีได้เห็ดปูอวาดไปาเห็ดปูว่ากะเพนคนะอันนี้ห้าผัดมาติดเช็คยคนนะเวลหาเห็ปูจะได้ไมอืมันไม่เสียบนี้น้องวิได้พี่น้องได้หมานเห็นหัวเห็นต่คกอยยังมายังมาเห็นยมาไปยังหัว ยายดิแล้วได้เห็ดปุ๊ฮักเลยขีดไม่เสียแล้ตอนอื้มายสนานเ้าวอุ่นอุ่นเลยเหร่นอนเนาะเดี๋ยวอนัง้งอยู่ได้นั่งให้แข่งกันเจ้าท่านอาเบอร์ลตา แกบตัว <coupon> น <ve services> <ES> <m aves> ้ลกต้องบุกบอเนาะแม่แม่ไม่อมานา่ไม่ใ่าติดเจกันไปหา็ดปสับ่คตนมันรี่นปหะหาเห็ดนัพ่อพ่อตัวนึ่งเาพ่เป็นอะไรนพ่อค่ะ ป่าวะกกา่่ายนี <t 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 ่เละอืฮึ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 ฮน ăn à đi cháu chào hát vào ao hôn mò hên mò hên mò hết rồi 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 hết nhang mày, hết hết rồi mò hết hết rồi mò hết rồi hết